แล้วต่อมานะครับนะคุณรู้จักจุดตรงนี้ดีนะครับที่รถไฟมันจะมานะครับนะแล้วผมจะลองใช้อันนี้ตัดดูนะครับนะโอเคขอติ๊กก่อนโอเคมันมาแล้วนะครับนะผมจะลองตัดขาดครึ่งของรถไฟดูนะครับนะโอเคเอาล่ะจะรถไฟเตรียมพร้อมแล้วหรือยัง โอ้ รถไฟขาดครึ่งโอ้โหโคตรเท่ไปแต่ล้อแล้วนะครับโอ้โหล้อขาดหมดเลยโอ้โหเละเละเละหมายถึงเครื่องกูดิเละแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเด้งคิโมจิ เอาละตอนนี้ฉันได้ถูกเทพเจ้าคอยสั่งงานมาว่าฉันจะต้องทำการชำแหละเจ้า นี่เรียกว่าอะไรนะของโลกมนุษย์ มันคือหอไอเฟลใช่ไหมที่มนุษย์เรียกกันแล้วฉันก็ เป็นมือขวาของเทพเจ้าคอยนะฉันชื่อคอยคอย ตอนนี้ฉันก็ต้องจัดการแต่ก่อนที่ฉันจะจัดการฉันจะต้อง mark ไว้ก่อนว่าฉันจะต้องจัดการตรงไหนบ้าง โอเคฉันจะเริ่มใช้การตัดที่ถูกต้อง ฉันจะพ่นสเปรย์ ลงมาตรงนี้นี่น่าจะไม่แย่นะ โอเค นี่แหละหอไอเฟลที่ฉันต้องการ ที่เหลือก็แค่ใช้อาวุธที่แรงที่สุดในโลกก็คือดาบซามูไรกาตาน่าที่แรงที่สุดโอเคเอาละมา1 2ฮึบย่า เป็นไงล่ะเครื่องกูแหลกเลยเป็นไงเป็นไง เป็นไงหอไอเฟลขาดไหมเฮ้ยไม่ขาดเว้ยเฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวเอามาอีกทีหนึ่งฮึบ ซามูไรเคนชินย่า เป็นไงคราวนี้ต้องขาดแน่ เพราะว่าเป็นไงล่ะคราวนี้ฉันตัดขาดเว้ยเฮ้ยนี่ออกมาเป็นดุ้นเลย นี่เอา โอ้โหพังโคตรง่ายโอ้โหอะไรวะเนี่ย เอา ถล่มหมดเลยเฮ้ยโอเคฉันจะพังแล้วต่อมาฉันจะพังโครงสร้างมันด้วยอาวุธนี่ คืออะไรวะ ตูมว้าว ยิงครั้งเดียวพังเลยเว้ยเฮ้ยแล้วก็ฉันจะขอลอง กระสุนวงจักรแล้วกันฮึบ ตูมบัดเส้นกันเป็นไงล่ะมาเล่นกันไหมล่ะ นี่มาเล่นให้คอมกูระเบิดมาล่ะนะครับนะโอ้โห เละนะครับนะวงเหวงกันเลยทีเดียวนะครับใส่ทีเดียว หายไปยังซีกโลกนะครับแล้วฉันก็เก็บรายละเอียดด้วยกันนี่ใช้โยนค้อนทอเอานี่เรียบร้อยโอเคโอเคฟ้าผ่าไปเปี้ยงโอเคดีมากที่เหลือก็เหลือแค่ขา2อันแล้วสินะฉันก็แค่ต้องใช้การนี่เผาออกเผาออก เผาออกเผาออกโอเคได้เรื่องแล้วโอเคตอนนี้มันรีแค่ขาฝั่งเดียวเท่านั้นที่ดูน้ำหนักของตัวเองซึ่งฉันจะใช้ดาบสมุไรเทพเจ้าคอยเอาละปูหันองศาดาบให้คงที่1 2เฮ็ด จ้า เป็นไงฟับ งับตัดขาดเรียบร้อย อ้าวทำไมมันไม่ตกวะเฮ้ย อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ มันคนตกดิ เอาล่ะเจ้าหอไอเฟลนี้มันช่างร้ายกาจซะเหลือเกินฉันว่ามันผิดปกติแล้วโอเคฉันขอลองขึ้นรถดูนะ โอ้ยรถบ้าอะไรวะเนี่ยช่วยกูด้วย กูออกแป๊บ ไอ้บ้าเอ้ย กูไม่ได้จะขับอย่างนี้เลยขอไปอีกทีนึงอ่ะ ขับช้าๆนะลูกโอ้โหให้มันถังนี่ตัดให้วะเนี่ยโอ้ นี่ก็กดขับเบาๆนะเนี่ย เอาละ1 2ตามโอ้โห โอ้โห นี่มันรถของเดอะดอมนะชัด ดอมยังอายอะบอกเลยจังหวะตะเกียนะครับโอเคงั้นเราเปลี่ยนรถกันดีกว่าคันนี้น่าจะไม่แรงเท่าไหร่นะโอ้โหไม่แรงเตี่ยมนี่โอ้ยกับยกล้อใจเย็นพี่โอ้โหเบรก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  โอเคถ้าจะโอ้ยดูรถพลิกความเบเดช่วยด้วย รถมันขับเองช่วยด้วยไอ้รถบ้าเอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยมึงอยู่นิ่งๆเลยนี่ตัดขาดแม่งเลยเฮ้ย เอาตัดขาด นี่ตกลงไปเลยไอ้บ้าเอาละต่อมาเราจะใช้วิธีการเป็นนี่แล้วกันอุกกาบาตนะครับอ่ะตกลงใส่แม่งเลยดูซิเป็นไงตูมหอไอเฟลโดนของดีไปนะครับ เฮ้ย หยังวะนะไม่เป็นไรวะ โอเคงั้นฉันจะเป็นอุกกาบาตแล้วกันเจ้าหอไอเฟลตายซะ มาแล้วครับชนตรงหัวยอดนะครับตูมเป็นไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่าชอบใจไหมบื้อนะครับนะหอไอเฟลตกไปแล้วฮ่าฮ่านี่แค่ตรงหัวนะเอาล่ะฉันจะชนตรงกลางเลยนะ1 2เครื่องกูแรกแน่ พีชีพเครื่องตัวเองนะครับตัวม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 โอ้โหโอ้โหหยุดก่อนหยุดก่อนพวกไม่ไหวแล้ว เป็นไงล่ะผลงานฉันถึงแม้จะกระตุกหน่อยแต่ฉันก็ทำได้เละพอสมควรเลยนะเอาล่ะฉันจะเลิกยุ่งกับไอ้หอไอเฟลบ้านี่แล้วฉันจะไปที่อื่นละบ๊ายบาย โอ้แล้วตอนนี้โอ้ฉันก็ได้มาอยู่ร้านตัดผมไว้เฮ้ยว่าไงลูกค้าโอ้โหต่อแถวรอกันเยอะเลยนะ โอเคเริ่มจากผู้ชายคนนี้ก่อนนะอยากตัดทรงไหนครับ โอ้ฉันอยากตัดทรงเท่ๆนะเอาได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดให้ ฮึบนี่ นี่เป็นไงแหว่งเลยนี่เท่พอไหมครับโอ้เท่จริงๆเลยฉันชอบโอเคงั้นคุณก็ไปต่อเลยส่วนคุณผู้ชายอยากได้ตรงไหนครับนะผมจะโกนหนวดให้ก่อนนะครับอันดับแรกปึ๊บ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 โอเคน่าจะได้ทีแล้วแหละจากนั้นผมก็จะใช้ไฟลาวาหลอมหนวดคุณไม่ต้องห่วงนะครับมันไม่ร้อนอะไรขนาดนั้นเป็นไงล่ะเป็นไงดูดีขึ้นไหมครับท่าน นะครับอ่ะเอาคิ้วด้วยอ่ะเอาคิ้วออกด้วยเอา <laughs> คุณดูดีขึ้นนะครับคุณลูกค้า แล้วส่วนต่อมาคนคนนี้เอาแค่คิ้วออกแล้วกันโอเคหล่อแล้วส่วนคนนี้เอาอะไรออกดี เอาให้เหลือแต่เขาแล้วกันนี่แหละเขาแพ้แล้วก็คนนี้เหลืออะไรดีเป็นนี่แล้วกันอ่ะโอเคอึ๊บเอา นี่โคตรเท่ นี่เขาเรียกว่าหนวดไฟโอ้โหฉันร้อนจริงๆเลยไอ้บ้าเอ้ยคอยเอาฉันออกไป ออกไม่ได้นะครับมันเป็นนวัตกรรมทำให้ร้อนและดูดีอ่ะต่อมาคุณผู้หญิงคนนี้อะไรวะเนี่ยผมจะสแกนให้คุณทั้งหัวนะครับนะคุณอยากโกนหัวใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ ฉันอยากโกนหัว
โอเคได้เลยงั้นผมจะใช้เครื่องสแกน 3D จัดการคุณได้อย่างสบายโอเคเอาละผมจะสแกนให้คุณเองนะโอเคตอนนี้ใบหน้าของคุณดูดีมากแล้วก็ทรงผมดูดีมากเอาแหละผมจะเริ่มทำการโกนผมคุณแบบว่าให้คุณสบายที่สุดแล้วนะ
ได้เลย
โอเคมา1 2ฮึบโอเคโอเคขอระดับไซส์กว้างๆหน่อยแล้วก็โอเคเริ่มเลย อยู่นิ่งๆนะครับอยู่นิ่งๆนะครับมันสามารถตัดหัวคุณได้เลยถ้าคุณไม่อยู่นิ่งผมจะค่อยๆสแกนหัวคุณนะครับคุณผู้หญิงคุณจะเริ่มผมร่วงขึ้นเรื่อยๆโอเคนี่ไม่ใช่การทำคีโมโอเคคุณดูดีขึ้นมากครับคุณผู้หญิงนิ่งๆนะครับนิ่งๆนะครับนิ่งๆนะครับโอเค คุณดูดีมากเลยครับคุณผู้หญิงเหลือแต่แค่ผม โกนบางส่วนออกนะครับแล้วต่อมาคุณผู้ชายเอาทรงผมไหนดีครับเอาแบบว่าให้มันเหลือติ่งหูไหมเดี๋ยวผมจัดให้โอเคผมจะใช้ขวานดับเพลิงโอเค จะช่วยคุณเองในการตัดผมที่สวยสวยเก๋ของคุณโอเค โอเคดีมากฮึบ คุณดูดีขึ้นเยอะเลยคุณผู้ชายที่เหลือผมก็แค่ทำการไดร์เป่าผมออกนะครับนะมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากโอเคโอเคกูตกช่วยด้วย เอาละต่อมาเทพเจ้าขออยากให้ฉันมาทำอะไรวะเนี่ยนี่ฉันอยู่ไหนเฮ้ยนี่ฉันอยู่สะพานโกลเด้นเกตนี่นะเฮ้ยนี่มันแหลมมากเลยนะเนี่ยฉันชอบสะพานโกลเด้นเกตโอเคไหนฉันลองขับรถ สักคันดูสิโอ้ยรถแม่งเร็วอีกแล้วเฮ้ยรถบ้านี่ทุบเลยทีดึงมันไส้ ขี่สเปรย์ไว้ว่านี่มันไม่ดีคันนี้มันเร็วเกินไปต้องขับ10 ล้อมันถึงจะโอเค เอาละมา เริ่มโอ้โห10 ล้อก็เร็วไม่ต่างอะไรกันเลยแม่งเอ้ยอย่างกับ10 ล้อบ้าคลั่ง ตูมระเบิดโอ้โห อะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยสะพานกำลังจะพังแล้วทุกคนสะพานพังแล้วตอนนี้เชือกตึงไม่ได้แล้วโอ้โหตึงได้แค่บางจุดนะครับนะตอนนี้สะพานกำลังจะพังแล้วพวกโอเคฉันต้องทำการช่วยพวกเจ้ายังไงดีโอเคจับคนมาตรงนี้ก่อนโอเคไป ทุกคนต้องรอดรถตรงนี้พังแล้วไปเร็วทุกคนวิ่งมาเร็วหนีไปเร็ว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  ฮึบโยนรถไป เอาโอ้โหกูโยนรถคนอะไรของกูเนี่ยโอเคที่เหลือฉันคิดว่าก็น่าจะแค่ต้องเหลือแค่การตัดแล้วนะเอาละ1 2ฮึบ ย่า เป็นไงเรียบร้อยเสร็จสิ้นแล้วตอนนี้สะพานได้ตัดขาดแบ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็เหลือแต่ตัดเชือก ย่า นี่เรียบร้อยฉันตัดเชือกแล้วอ้าวไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยโอเคงั้นฉันต้องตัดไอ้ตรงที่มันต่อเชือกแล้วแหละ ย่า อึ๊บ แม่งไม่โดน โอเคนิดเดียวแล้ว ย่า ตัดสิเรียบร้อยโอเคตอนนี้เชือกไม่เป็นปัญหาแล้วแล้วตอนนี้สะพานก็กลับมาเป็นสภาพเดิมแต่ก็แค่ข้ามฝั่งไปไม่ได้เราแค่ต้องทำการขีดเส้นว่าเส้นทางนี้ไม่สามารถไปได้แล้ว โอเคเราจะกากบาทไว้ห้ามให้คนนอกเข้าเด็ดขาดสะพานนี้ถูกปิดโดยสิ้นเชิงแล้วโอเค ห้ามเข้าตอนนี้เราก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาละตอนนี้เราจะลองเป็นเครื่องบินดูซิจะเป็นยังไง มาแล้วนี่คือเครื่องบินเราจะบินใต้ลอดวังขา โอ้เจ๋งเว้ยเฮ้ยนี่ยิงเข้าไปโอ้โหแม่งยิงเครื่องบินได้ด้วยเอาละไปบินไปยิง missile โอ๊ยอะไรวะเนี่ยโอ้สะพานกำลังจะล่มเราเบเด้ ยิงไปอีกนะครับดูซิเป็นไงโอ้โหมันตัดขาสะพานแล้ว เอาละครับตอนนี้โครงสร้างสะพานเริ่มพังแล้วนะครับนะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับสะพานเริ่มไม่เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วอ่ะขอเอาใหม่อีกทีนึงนะครับตะกี้โทษทีที่ต้องเอาใหม่นะครับนะกำลังสนุกอยู่เลยนะครับแต่ตะกี้แบบเครื่องมันแหลกเกินไปนะฮะโอเคเราจะลองใช้สะพานตัดดูนะครับเฮ้ยลองใช้ดาบกาตาน่าอันนี้นะครับทรงพลังสุดๆตัดดูนะครับเราสามารถตัดได้แบบหลายรูปแบบนะครับนะโอเคเราจะลองตัดจากตรงนี้สักข้างหนึ่งนะครับนะโอเคเอาละ1 2ปัง เรียบร้อยนะครับนี่คือตัดขาแล้วนะครับนะโอเค นี่ด้วยนี่เป็นไงปึ๊บเป็นไงนะครับนะ เป็นไงพังไหม เละไหมเฮ้ยมันยังอยู่ได้ว่ะรู้ไหมทำไมถึงมันอยู่ได้ก็เพราะว่าผมยังไม่ได้ตัดแบบจริงจังยังไงล่ะเพราะว่าถ้าผมตัดแบบจริงจังนะไอ้นี่ไม่เหลือหรอกขาสะพานดูนี่ผมจะตัดแบบชึก ชึบนี่เป็นไง ยังอยู่เว้ยเฮ้ย งั้นไม่ได้การละเราสามารถตัดได้หลายรอบนะครับโดยการกดคลิกขวาฟึบทีนึงแล้วก็กด ลูกกลิ้งตรงกลางนะครับปั๊บแล้วก็เลื่อนปั๊บ ปั๊บนี่ตัดให้แม่งเป็นพิซซ่าเลยนะครับเยอะปึ๊บ เอาอะไรวะเอาสะพานจะทับกูเฮ้ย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 เมื่อกี้ผมกดผิดนะครับนะโทษทีเอาละมาติ๊ก1ติ๊ก2ติ๊ก3ซับปั๊บ ปั๊บปั๊บนี่เป็นไงล่ะปั๊บนี่โอ้โหเรียบร้อยนะครับเละ เละ เละตอนนี้สะพานโดนทั้งสองฝั่งดึงอยู่นะครับแต่ตรงสะพานตรงกลางนะครับยังมีอะไรค้ำได้อยู่โอ้โหมันยังค้ำได้อีกนะครับนะไอ้บ้านะครับโอเคเอาละ เราจะต้องตัดอีกปุ๊บอ่ะตัดไป2ชุดน่าจะพังแหละฟึบฟึบเรียบร้อยนี่เป็นไงล่ะ พังต้องพังแล้วแหละจังหวะนี้โอ้โหมันยังไม่พังอีกอะไรวะอ่ะเอาละไม่ได้การละตัดตรงกลางแม่งเลยนะครับ ย่อเป็นไงนะครับตัดมาแล้ว โอ้โหเรียบร้อยนะครับนะพวกเราตายแล้ว ไอ้ข่อยมันตัดสะพานเราทิ้งโอ้โห เฮ้ย นั่นคือ อภินิหารนะครับที่เทพเจ้าข่อยทำเอาไว้นะครับเนาะโอ้ไอ้ข่อยเจ้าบังอาจลบหลู่ข้าข้ากำลังช่วยประชาชนของข้าอยู่นะครับนะแต่ข่อยบอกกูไม่สนหรอกนี่กูจะตัดแม่งเลย นี่ตัดเลยนี่เป็นไงล่ะรถบรรทุกที่เทพเจ้าข่อยช่วยไว้ก็ไม่รอดนี่ตกไปซะไอ้รถบรรทุกนางโง่ส่วนนี่ก็เอาลูกส่วนนี่ก็เอาพลังโกคายูอะไรไม่รู้เหมือนกันนี่เป็นไงล่ะช่วยนักเหรอไอ้เทพเจ้าข่อย เอาล่ะตอนนี้ข้าเอาอยู่ไหนอีกวะเนี่ยเอ้ยหุบปากเนี่ยไอเสียงเพลงบ้าบอข้าไม่ชอบเสียงเพลงแล้วพวกแกเป็นอะไรกันวะเนี่ยเดี๋ยวฉันจะตัดพวกแกให้หมดเลยไอ้พวกสตีฟจากไมน์คราฟใช่ไหมนี่ฉันเล็งเป้าก่อนเอาละฉันจะใช้ดาบของฉันตัดตัวแก โอเคเล็งให้ดีจากนั้นทิศทางต้องมั่นคงและแม่นยำซึ่งศอกฮึบ โอ้โหตัดขาป๊อปปี้เพทามด้วยเว้ยไอ้ฮักกี้วอกกี้นะครับเรียบร้อยก็จะตัดหัวเจ้าพร้อมกัน2ตัวดูดิ ย่า หัวพวกเราขาดโอ้โหโคตรเจ๋งอะพลังนี้ครับนะ ส่วนพวกเจ้าข้าจะตัดพวกเจ้าโดยไม่มีชิ้นดีเลยดูดิ ฮึบ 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 ฮึบฮึบนี่ตัดทุกส่วนเอาแหละมา1 2ฮึบย่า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 โอ้โหมันตายตั้งแต่รอบแรกแล้วนะครับไอ้พวกนี้นะครับนะส่วนพวกเจ้าโดนตัดหัวพร้อมกันซะเนื่องจากพวกเจ้านั้นไม่รักพ้องกันละกันนี่โอ้โห หัวฮักกี้วอกกี้ไหมเลยนะครับนะแหวกหัวไปนิดเดียวนะครับดูส่วนหัวสตีฟนะครับไม่เหลือนะฮะ ฟิงนี่ตัดคอ เอาล่ะข้าจะตัดพวกเจ้าตรงตัวกันเลยนะฮึบย่าโอ้โห ผ่าตัวขาด โอ้โหโคตรเจ๋งอ่ะฮึบย่าชิงโอ้โหซามูไรเคนชินนะครับ โอ้ข้าใช้ดาบของจากในหนังเรื่อง47โลนินน่ะย่าโอ้โหเรียบร้อยพังด้วย ฮึบ ฮึบ โอ้โหโคตรเจ๋งฮึบย่า ฟิงโอ้โหปาดหน้านิดเดียวเองนะครับโคตรเจ๋งอ่ะ แล้วต่อมาพวกตัวละครที่หน้ามันไส้ ซึ่งมัน กูจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยเสียงเพลงมาอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ยเอาละฉันไม่สนละฉันจะตัดพวกแกให้ขาดหมดเลยฮะดูสิมันจะแน่สักแค่ไหนมา1 2เป็นไงล่ะ <laughs> พวกเราตายหมดเลยโอ้โห ตัดตัวครึ่งขาดหมดเลยนะครับนะส่วนเจ้าตัดแค่หัวก็พอแล้วส่วนตรงกลาง ตายซะตีโอ้โห ตัดแหว่งฮึบย่า โอ้โหเรียบร้อยนะครับไม่มีใครรอดไม่มีใครรอด ฮึบเจ็ด ไอ้นี่ต้องโดนแบบคนสุดท้ายต้องโดนเด็ดๆนะครับปั๊บปั๊บนี่ขอเล่นก่อนปั๊บปัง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 โอ้โห ครับพื้นดินขาดกระจุยนะครับนะโอ้โหรถคอนเทนเนอร์ยังพังด้วยนะครับนะสวิงนี่อะไร ฮ่อข้ามันนักดาบนี่ไอ้นี่อะไรยื่นลิ้นออกมาเหรอไอ้พวกเอเลี่ยนแกไอ้พวกหน้าขยักขยงจะตัดลิ้นแกนี่แน่นี่ตัดลิ้นขาดนะครับ พวกเราไม่ได้ทำอะไรแกเลยนะตายซะส่วนไอ้พวกใส่ชุดสูทอย่างนั้นเหรอฉันไม่รู้หรอกพวกแกคืออะไรแต่ฉันจะตัดนี่คอแกขาดเลยเป็นไงล่ะ แล้วแกสองคนอย่าคิดว่าจะรอดเพราะฉันจะต่อยแกจนปิวนี่แน่เป็นไงล่ะเหลือแต่กระดูกเฮ้ยเอาละฉันอยู่นานมากไม่ได้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะเพลงนี้ไอ้บ้าเอ้ยไปละ เอาละคราวนี้ฉันอยู่ตึกสูงแล้ว เฮ้อซึ่งที่นี่มันมีอะไรวะตึกวอเทสอย่างนั้นเหรอนี่ตัดโชว์เป็นไงล่ะขาดครึ่งเลยทีเดียวโห นั่นเหรอเทพีเสรีภาพขอฉันขอตัดเจ้าหน่อยนะ แม่สาวน้อยฮึบย่า ซิงโอ้โห ขาดครึ่งกันเลยทีเดียว ยังไม่พอนี่ตัดอีกนะครับนะฮึบแล้วก็ตัดบนอากาศอีกโอ้โหถ้าตัดบนอากาศได้คือโคตรเท่ เอาล่ะต่อมาฉันจะลองตัดตึกทั้งตึกดูซิมันจะได้ผลหรือเปล่าแต่ฉันคิดว่ามันได้อยู่หรอกแต่ประเด็นก็คือฉันน่าจะไม่รอดนะ หมายถึงคอมฉันนะคอมฉันน่าจะไม่รอดแต่ฉันจะลองตัดดูไหนๆก็มาถึงแล้วฉันจะขอลองตัดดูนะเว้ย1 2ย่าซิงเว้ยไม่กระตุกเว้ยเฮ้ยโอ้โห เรียบร้อยนะครับ พังทั้งตึกนะครับไหนผมฉันจะลองตัด2ตึกพร้อมกันดูนะ ฉันคิดว่าอาจจะเป็นประวัติศาสตร์ของโลกก็ได้ที่คอมฉันทำได้อย่างนี้นี่สวิงโอ้โห ตัดตึกหัวขาดนะครับตึกวอเทสเว้ยเฮ้ยฉันจะลองผ่ากลางดูนะดูซิว่าแกจะ รับมือฉันได้หรือเปล่าโอเค1 2สมุไรเคนชินยาบ โอ้โห นะครับอันนี้ตัดไม่โดนนะครับนะขอมาอีกทีนึงขอมาอีกทีนึงฮึบสวิงโอ้โห แม่งผ่ากลางไปเลยนะครับฮึบโอ้ย โว้ยนะครับโอ้โห เอาละต่อมาผมมีความสนใจเกี่ยวกับเทพเจ้าทอของเรานะครับนะคุณลองคิดดูนะถ้าทอวิ่งชนตึกแบบพุ่งตรงแบบในแต่ละตึกจะเป็นยังไงนะครับนะตุ๊บโอ้ย ชนแตกไหมวะอยากรู้นะครับตนชนตัวเทเป็นไงล่ะอุ้ยโหเลยเว้ยเฮ้ยแต่เราปิวอยู่นะตุ้ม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 อุ้ยดูแม่งทะลุเลยนะครับนะชนตึกวอเทสปังปังอุ้ยอย่างกับซูเปอร์แมนนะครับเราปังปัง โยนค้อนทอไปดินะครับสองตึกทะลุได้หรือเปล่าตุ่ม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 อุ้ยแม่งโยนสองตึกทะลุกันพร้อมกันเลยเว้ยเฮ้ยมันแรงจริงๆนะเอาละในที่นี้มีใครให้ฉันนั้นไปพังตึกพังบ้านไหม ฉันทำหน้าที่นี้ได้ดีนะเอาละมีใครไหม
ไม่มีครับ ผมอยากให้คุณพังตึกตรงหน้า
โอเคได้เลยจัดให้ไม่ต้องห่วงนี่เป็นไง นี่สับเป็นไส้กรอกเลย ฮ่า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 
ตัดให้หมดด้วยสิครับ
โอเคงั้นได้ฉันจะตัดตั้งแต่ต้นเลยเนาะแต่เครื่องอาจจะแหลกหน่อยเพราะว่ามันอาจจะโดนตึกบางส่วนนี่แน่ ไม่แหลกเว้ยเฮ้ยนะครับโอ้มันยังเหลือให้ทำข้าวหลามอีกนะครับมันยังไม่แตกง่ายๆนะก็คือมันต้องโดนทั้งหมดอะป้าม ป้ามนี่ตัดนะครับเรียบร้อยตัดแล้วโอ้เป็นไงเจ้าตึกนี้นะครับ ตกเลยนะครับนะ แล้วต่อมานะครับนะคุณรู้จักจุดตรงนี้ดีนะครับที่รถไฟมันจะมานะครับนะแล้วผมจะลองใช้อันนี้ตัดดูนะครับนะโอเคขอติ๊กก่อนโอเคมันมาแล้วนะครับนะผมจะลองตัดขาดครึ่งของรถไฟดูนะครับนะโอเคเอาล่ะจะรถไฟเตรียมพร้อมแล้วหรือยัง โอ้โห รถไฟขาดครึ่งโอ้โหโคตรเท่ไปแต่ล้อแล้วนะครับโอ้โหล้อขาดหมดเลยโอ้โหเละเละเละหมายถึงเครื่องกูดิเละแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเด้ง คิโมจิท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับการเล่นดาบใน ดาบมหาปลัยสุดโหดนะครับก็จบไปอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับนะเพราะว่าผมก็อัดคลิปมานานแล้วนะครับก็รอดูกันอีกคราวหน้าแล้วกันนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับสำหรับ teardown นะครับนะแต่สำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละบาย
เฮ้ยทำไมคอมกูเปิดไม่ติดว่าแม่งไง เอาคอมกูคืนมาเดี๋ยวนี้ด้วย คอมกู เฮ้ยบ้าเอ้ย